สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกจ้างตั้งแก๊งลักทองเจ้าของร้านให้อภัยแต่ลูกจ้างแสบกลับจ้างทนายสู้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ แปด ตุลาคมนางสาววิชุตาอินทิเจริญร้านทองร้อยเจริญเยาวราชที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยพร้อมด้วยนายกิติพันธ์ปฐมชัยเกียรติทนายความเขาแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกชัยยุทธโกษาจันทร์รองสารวัตรสอบสวนสภ.ด่านซ้ายให้ดำเนินคดีกับนางวิรัตศรีบุตตาอายุ ห้าสิบเจ็ด ปีลูกจ้างที่ลักทรัพย์ขโมยทองออกมาให้พรรคพวกนำมาเวียนเทียนจำนำที่ร้านสูญเงินนับล้านบาทเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กันยายน เวลา สิบแปด นาฬิกาโดยเจ้าของร้านให้อภัยแต่ลูกจ้างแสบกลับจ้างทนายสู้ส่วนทางเจ้าของร้านเล่าว่าเมื่อทราบว่าลูกจ้างที่อยู่กันมานาน สามสิบเจ็ด ปีลักทองของลูกค้าที่เอามาจำนำออกจากร้านออกไปโดยมีกล้องวงจรปิดจับภาพได้จากนั้นก็เอาไปให้พรรคพวกเอากลับมาจำนำที่ร้านและเวียนกันจำนำซึ่งทางร้านก็ให้อภัยและผ่อนจ่ายยังไงก็ไม่ว่ามีอะไรก็มาคุยกันไม่อยากที่จะดำเนินคดีเพราะเห็นเป็นคนเก่าคนแก่แต่ก็ไม่ยอมมาคุยวันนี้จึงมาแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนายกิติพันธ์ปฐมเกียรติทนายความเปิดเผยว่าทางลูกจ้างที่เป็นลูกจ้างของร้านทองมานานกว่า สามสิบ ปีมีขบวนการการทำแบบแนบเนียนจำนวนหลายคนเบื้องต้นขบวนการแก๊งลักทองมีมากกว่า สิบ คนทางเจ้าของร้านใจดีมีอะไรให้มาคุยกันจนทางเจ้าของร้านมาทราบว่าผู้ที่ลักทองไปจ้างทนายมาต่อสู้ทั้งที่หลักฐานทางผู้เสียหายชัดเจนยังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้น่าจะมาคุยกันดีกว่าเพราะทางเจ้าของร้านใจดีมากไม่อยากจะเอาเรื่องส่วนวันนี้มาแจ้งความเบื้องต้นขบวนการลักทอง สองถึงสาม คนที่ชัดเจนขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews ขอบคุณค่ะ